อุ้ยโอ้โห โอ้โหโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโทรฟี่ของผมต้นปีนะครับ เอ้า โอ้ยโดนครับโดนโอ้โห อืมโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้โหนี่ครับโอ้โห สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ Aun นะฮะ วันนี้จะมาหาตีปลากระสูบนะครับนี่นะครับหมายของเรานะฮะ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ครับ ผมขี่รถมาแถวแถวเอ่อน่าจะเลยอำเภอบ่อพลอยมานะฮะก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับ หมายก็สวยอยู่นะ นี่นี่นี่เดี๋ยวดูนะครับว่า จะได้สักกี่ตัวนะครับติดชุดปลาช่อนมาด้วยนะฮะเผื่อเจอหมายปลาช่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ดูกันนะครับว่าจะได้สักกี่ตัวนะฮะวันนี้ เช้านี้หน้าน้ำตกเลยนะฮะ เราก็ โซโล่ไปด้วยปลั๊กก่อนเลยนะฮะ เซินเจิ้นนะฮะ ไม่รู้แอคดีเปล่านะครับ ลองดูก่อน โอ้ได้อยู่ครับ อุ้ยโอ้โห <laughs> กัดกัดข้างหน้าเลยนะฮะ <laughs> โอ้โหไอ้สูบจ้อยอุ้ย โอ้โหหลุดไปแล้วนะฮะ กัดแบบ กัดผมตกใจเลยอะกัดข้างหน้าเลย โอ้โธ่ ไม่ได้ถ่ายรูปกันเลย ไม่แห้วแล้วฮะเช้านี้ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนมุมหน่อยฮะแสบตา ไม่ไหวแดดเข้าเต็มๆเลย ไม่ได้เอาแว่นมาด้วยนะฮะ หันหลังให้แดดสักหน่อย เหมือนมีปลาขึ้นข้างหน้านะฮะไม่รู้ปลาอะไรนะ น้ำหมุนติ้วเลย โอ้โหโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหวิ่ง นี่ โอ้ยเอ้ยไม่พลาดแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โหวิ่งวิ่งคนดีอ่ะ น่าจะสายตึงอยู่นะฮะเนี่ย โอ้โหมันซุ่มอยู่นะฮะ โอ้ยเบรกตึงมาหน่อย น่าจะมีไซส์เลยครับ หวานหวานหน่อยหวานหวานหน่อยเบ็ดเล็กนะฮะ เอาละครับไม่พลาดแล้ว โอ้ยไซส์ตึงเลยครับตัวนี้ มาหอยหน้าหน่อย มาถ่ายรูปกันหน่อยสิ โอ้โหมันจะว่ายขึ้นฝั่งเลยไงวะเนี่ย โอ้ ไซส์ดีครับ โอ้โห ใสสวยเลย โอ้ยครับ จงขึ้นมาเลยฮะ โอ้โห ไซส์บอส โอ้โห นี่ครับผม อย่างตึง นี่ครับ โอ้โห นี่ฮะโอ้โห ยังใหญ่ฮะ เป็นโลครับตัวนี้ trophy ของผมต้นปีนะครับ นี่โหย กัดเข้าไปเต็มกราฟเลยครับนี่ สุดยอดนะฮะ ต่อครับผม ไอ้เจ้าตัวนี้ผมก็ร้อยมันไว้อยู่ตรงนี้นะฮะ เผื่อนะครับถ้าเกิดได้พวกหรืออะไรอย่างนี้นะฮะก็อาจจะเอากลับไปทำอาหารนะฮะ เพราะว่าน้ำตรงนี้นะครับเดี๋ยวพอนั้นมันก็จะแห้งไปนะฮะ มันก็ หรือไม่งั้นก็ต้องโดนคนมาดักมาอะไรอยู่แล้วนะฮะ ผมก็จะขอกลับไปทำอาหารนะฮะ ถ้าตัวเล็กๆก็ปล่อยมันไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวเดียวหรือเปล่านะฮะ หินเยอะจริงๆนะฮะปั่นมานี่ก็ตึ๊ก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  มันตื้นแล้วนะครับ เอ้า โอ้ยโดนครับโดนโอ้ยโอ้โห ผมว่าไม่ใช่แล้วหินแล้ว <laughs> ปลานี่นะครับ แม่ โอ้โห มันกัดอยู่หลายทีนะฮะ ผมก็คิดว่ามันน่าจะ <laughs> น่าจะเป็นหินนะเพราะตรงนี้ข้างหน้ามันตื้นนะฮะ หืมกดกด อุ้ยไซส์ดีเลยครับ แหม ไซส์สวยไซส์สวย ไอ้เจ้าตัวนี้น่าจะ หลุดจากเบ็ดคนอื่นมานะฮะ ปากเยินมาเลยนะฮะ ปากเยินมาเลยนะครับนี่ ปากล่างปากบนเลยนะฮะ ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ใสสวยเลย ใส่วันนี้ ใส่วันนี้ผมจะได้ปลาไปฝากพ่อกับแม่แล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บนะครับวันนี้ เพราะเรามาในหมายที่น้ำยังไงก็ต้องแห้งนะครับ พอน้ำมันขาดไปนะครับเขาก็จะไปอยู่ในแหล่งน้ำนิ่งนะฮะ พออยู่ในแหล่งน้ำนิ่งเนี่ย เขาก็จะโดนพวกคนที่ก็มาลงข่ายอะไรครับเงี้ยช็อตปลาเงี้ยไงมันก็โดนอยู่แล้วครับ พวกนี้ก็จะเป็นปลาที่ลงมาจากเขื่อนข้างบนนะฮะ น่าจะเป็นเขื่อนกระเสียวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวพอเวลาหน้าน้ำนะครับเขาเปิดน้ำออกมาเงี้ยน้ำมันล้นเขื่อนล้นฝายอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะออกมานะฮะก็จะมีปลาพวกนี้นะครับลงมาให้เราได้ตีนะฮะ แต่ยังไงช่วงนี้ก็เดี๋ยวก็แห้งแล้วครับงั้นก็ขออนุญาต เก็บนะครับ ผมไปลุยกันต่อครับ จะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะฮะ โอ้โหสายเป็นรอยนะฮะ น่าจะยังไหวอยู่มั้ง ขูดหินนะฮะ อืมโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ยอยู่ในหลุมนี้ไงเนี่ย โอ้โหวิ่งปี๊ดเลยครับ โอ้โหนี่มันจริงๆ เจอปลาหลุมซะแล้วฮะนี่ครับโดนข้างหน้านี่เลยนะ โอ้โหแน่นอนครับ แต่ละตัวมีไซส์ด้วยนะ มีไซส์ให้ผมได้สนุกเลยวันนี้ แต่ก็ต้องขอเก็บนะฮะ ปกติผมก็ตกปล่อยนะครับแต่ก็นี่ว่าจะเอาไปฝากพ่อกับแม่นะฮะ มีน้องก็ชี้เป้ามานะครับว่ามีคนมาตกได้ไปหลายตัวนะเมื่อวาน นี้ฝากพ่อ แม่นะครับแล้วก็ พ่อตาแม่ยายนะฮะ โอ้ถ้าได้ใสๆดีๆอย่างนี้ก็ ไปฝากได้เยอะนะฮะ โอ้โหวิ่งนี่ขนาดเบรกตึงหน่อยนะฮะ กดโคตรดีอ่ะ โอ้โหแต่ละตัวดูครับ โอ้โห วันนี้มันโทฟี่ทั้งนั้นครับโอ้โห สุดๆโอ้โห ดูครับนี่ โคตรสะใจเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะล้มจะล้มแหมหมดแต่ดีใจฮะเดี๋ยวปลดปลาก่อนนะฮะ โอ้โห กรุบกรับเลยนะฮะ ขีมครับ โอ้โห สุดยอดนะฮะ ดูครับนี่โอ้โหดูดิ ปั๊มปั๊มอ่ะ <laughs> โอ้โหหัวเราะคนเดียวเป็นคนบ้าเลยครับแหมไม่ได้เจอปลาใหญ่อย่างนี้มานะฮะ ผมไม่ได้ ไม่ได้เจอปลาใหญ่ๆอย่างนี้มา ดูดิ ไม่ได้หาง่ายนะครับแต่ได้ที่นี่นะฮะ อ้ายโคตรดีใจครับ แต่ก็อย่างว่านะฮะเดี๋ยวน้ำมันต้องแห้งไปนะครับ เพราะว่าที่นี่มันไม่ได้เป็นเขื่อนแบบเปิดปิดนะ รู้สึกว่าฝายเออเขื่อนกระเสียวเนี่ยคือเขาต้องล้นนะฮะ ล้นขอบขึ้นมานะครับมันถึงจะมีน้ำไหลออกมานะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นอย่างนั้นและนี่มันก็จะแห้งไปนะ โอ้โห ผมขอเก็บครับผม สุดยอดครับเดี๋ยวไปตามดูต่อฮะ ลองดูข้างล่างนี่บ้างฮะ โอ้โหนี่ครับโอ้โห ดู ขึ้นมากัดแบบนี้เลยยังโหดอ่ะโอ้โหหลุดนะฮะ อ้าย โหเบ็ดง้างเลยอ่ะ โห ขึ้นมากัดได้โหดมากเลยครับ ตายแล้ว อ้าวโดนครับ โดนโดน <laughs> ตัวเล็กหรือไงวะเนี่ยหลุด ปะโธ่ เอาอยู่ไว้อยู่ มันใส่แต่ตัวเล็กนะฮะ น่าจะ เอ้า ปะโธ่หลุดไปแล้ว น่าจะตัวเล็กมากนะฮะ แหมไอ้เจ้าหนูกระสูบจ้อยนะฮะ น่าจะตัวเล็กจัดไปหน่อยนะฮะ โอ้โหนี่ครับก็จะโอ้โห กระชากเลยนะ แม่ อะไรครับเนี่ย นี่ฮะน้ำรวมๆกันนะฮะ อืม โอ้โห โดดโอ้โห เฮ้ย เป็นฝูงหรือไงวะเนี่ย ลงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสงสัยจะฝูงเล็กหรือเปล่า อืมอืมโอ้โหดีโดนครับโดนครับ นี่ฮะน่าจะเป็นตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะกัดกัน <laughs> กัดกันดุจริงๆ โอ้โหถ้าไซส์อย่างนี้เราก็จะปล่อยมันไปนะฮะ ให้มันไป เผื่อรอดนะฮะ น้ำแห้งแล้วเผื่อรอดนะ ให้มันไปเติบโตนะฮะ เติบโตมาเป็นบอสให้เราได้ตกนะฮะ นั่งกันหน้าไหม้หมดแล้วฮะตอนนี้ร้อนเมื่อเช้าหนาวนะฮะ <laughs> ไอ้ไอ้หนูรอดให้ได้นะ มันเป็นบอสนะ มาดูกันต่อครับผม แบตหมดนะฮะ เปลี่ยนแบต ไม่รู้ว่าจะมีไอ้ จ้อยๆอยู่อีกหรือเปล่านะฮะ แต่ก็อยากจะโดนบอสอีกสักตัวนะฮะ หรือหลายๆตัวเลยก็ได้ <laughs> อืมโดนครับ อือไอ้จ้อยไอ้จ้อย ไอ้จ้อยนะฮะดึงเบรกไม่ออกเลยนะฮะ โอ้โหดูดูดูมันสวนน้ำครับดู มันว่ายสวนน้ำ <laughs> หนีหนีสวนน้ำเลยนะครับ เฮ้ยปกติก็ทิ้งตัวลงข้างล่างไม่เหรอ ไอ้นี่สวนน้ำ โอ้ไซส์ดีอยู่นะครับเนี่ยโอ้ตอนแรกว่ามันจ้อยนะฮะ ดูมัน โอ้ยช้อนตูดเหยื่อเลยนะครับเต็มปาก นี่ครับผม เต็มลิ้นเลย นี่ครับ ตายมาอีกหนึ่งตัวนะฮะ เต็มเหงือกเลย โอเคครับผม ปล่อยมันไปนะฮะ ตอนแรกก็จะปล่อยนะฮะแต่ปลดเหยื่อแล้วดูเลยครับเลือดท่วมเลยมันกินลึกเกินนะฮะ เดี๋ยวไงก็เก็บไปทำอาหารครับเอาใช้ประโยชน์ซะ โอเคครับผม เก็บไปอีกตัว ไอ้จ้อยจะเอาอีกไหมไอ้จ้อย อือหือโดนแล้วครับโดนแล้วครับอือหือเนี่ยอยู่รอยต่อน้ำนะฮะ โอ้โห โอ้ตัวนี้โอ้โหตัวนี้ไปตามน้ำเลย <laughs> ไม่สวนเหมือนในตัวเมื่อกี้นะฮะอือหือวิ่งน่าดู มานี่ก่อนมานี่ก่อน อือหืออือหือโดดโดด มาขึ้นมาทางนี้หนู ไซส์กำลังได้สนุกเลยนะครับวันนี้โอ้โหดวงดีจริงนะฮะมาเจอหมาย ปกติแล้วนะฮะน้องโบ๊ทบอกว่า เขามาตกกันทุกวันนะฮะ แต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าเขาใช้เหยื่อแบบไหนนะฮะ แต่เขาก็ได้กันไปนะฮะ มาแล้วครับ โอ้โหกดนะดูกดนะดู โอ้โหดูครับ ไซส์สวยๆนั่นเลยนะฮะโอ้โหเดี๋ยวดูกินเนี่ยอีกแล้ว เนี่ยนะฮะ กินเข้าไปลึกๆอย่างนี้เลยอะ กินแบบมิดเลยอะ โอ้โหผมว่าเหมือนในตัวเมื่อกี้เลยอีกแล้วจะให้กลับบ้านทุกตัวเลยมั้งเนี่ย นี่นะฮะกินเข้าไปอือหือไม่รู้กล้องเห็นเปล่านะฮะ นี่ โอเคครับเดี๋ยวไปปลดก่อน สงสัยจะได้เอากลับบ้านอีกตัวนะฮะ โอ้โหกิน นี่นะมันกินแบบนี้เลยนะครับครีมผมก็มีแค่เนี้ย ไม่รู้ว่าจะปลดได้หรือเปล่าเลยนะครับ โอ้โหมันกินแบบ สุดติ่งจริงๆ โอ้โห ยับย่อยเลยฮะกิน ตั้งใจกินมากนะฮะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมปลดมันก่อนดีกว่า ไปตามดูกันต่ออีกนะฮะว่าจะได้อีกสักกี่ตัวนะฮะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้จะเอานะฮะแต่ว่า สองตัวนะครับที่มันกินลึกนะฮะ ปลดครีมผมก็สั้นเลยนะครับโอ้โหเข้าไปยันหูรูดมาเลยนะฮะ ไม่ไหวนะครับต้อง สอดเข้าไปในเหงือกมันนะแล้วครีมมันก็สั้นนี่มัน เออเอามันกลับไปแล้วกันครับ มาดูหน้าน้ำตกอีกสักหน่อยนะฮะ ก่อนจะกลับนะฮะ ขูดปัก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  อ้าวโดนครับโอ้โหวิ่ง โอ้โหมันอยู่ตรงหินนี่ อือจูดอ่ะโอ้โหกัดปุ๊บนี่วิ่งจูดเลยนะฮะ โอ้โหโอ้โห หืมทิ้งทิ้งตัวทิ้งตัวนะฮะ กลับมาโดนหน้าน้ำตกนี่อีกตัวหนึ่งนะฮะ ไอตัวนี้ครับไปนะปล่อยมันไปนะครับ นี่ครับ นอกปากอย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะยังกลับมาโดนอีกนะฮะ กะว่าเออกลับมาตีสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวก็ จะกลับนะฮะมาเช็คเช็คดูว่ามันจะมีตัวอีกหรือเปล่านะฮะนี่ครับ ยังมาโดนในเจ้ากระสูบไซส์ตึงมือนี่อีกตัวหนึ่งนะฮะยังโชคดีนะครับ มีมาให้เล่นอีกสักหน่อยก่อนที่ผมจะกลับบ้านนะครับ ไปน้ำกระจาย เรากดปิดกล้องนะ เอ้ย กดปิดเปิดกล้องนะฮะมันจะปล่อยไปครับ วิ่งน้ำกระจายเลย เผื่อมันจะรอดนะฮะไปโตมานะฮะ แต่ผมว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยากนะ แต่ก็เผื่อนะฮะ มาครับมาดูข้างล่างอีกสักหน่อย ที่เรามาทีแรกนะฮะเมื่อเช้าที่ได้ตัวใหญ่ๆนะฮะ โอ้มีปลาอยู่นะฮะอุ้ยอุ้ยมีปลาอยู่ครับ โอ้โห กระตุกเลยนะฮะ ลงมาตีข้างล่างหน่อยนะฮะเอ้าโอ้โหเอ้าโดนครับ กำลังจะบอกว่าลงมาตีข้างล่าง โอ้โห มันโหดจริงๆว่ามันหายไปไหนแล้วนะฮะแหมมันยังอยู่นะครับ กดกด กดน่าดู โอ้คือมันยังอยู่นะฮะ อย่าหลุดนะ โอ้โหกดตืดตืดเลยนะฮะ ตืดตืดตืดเลย โอ้โหใส ได้เรื่องนะฮะขอเก็บกลับครับ วันนี้ โอ้โห ตึงๆนะฮะ โอ้ย นี่ครับผมตัวใช้ได้นะฮะขอเก็บกลับนะครับ ปกติไม่เคยเก็บนะฮะ แต่ขอเอาไปให้ครอบครัวบ้างนะครับ ไม่น่าจะมีดราม่านะฮะ <laughs> เพราะไงมันก็ต้องโดนล่าอยู่แล้วนะครับเพราะเรามันแห้งนะฮะ นี่นะครับเมื่อกี้ผมตีไปจุดนี้นะมันโดนกัดตรงนู้นทีนึงนะแล้วก็คิดว่ามันหายไปแล้วนะครับ ที่ไหนได้เออมันมันน่าจะตามมาอยู่แถวๆข้างหน้านี้นะฮะ โอเคครับผม ยอดเลยครับแหมวันนี้ โอเคครับผมวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วนะฮะ ได้ทั้งหมดไป หกตัวนะครับเอากลับบ้านหกตัวนะตอนแรกจะเอากลับแค่ สามสี่ตัวเนี่ยนะครับแล้วมันมีไอ้เจ้าสองตัวที่มันกินลึกนะฮะ ก็เลยต้องเอากลับไปด้วยนะครับ แล้วก็มีหลุดอีกนะฮะ แล้วก็ปล่อยไปบ้างอะไรนะฮะ วันนี้ก็น่าจะอยู่ได้ประมาณสัก ตกตกได้ประมาณสักสิบกว่าตัวนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็เป็นหมายที่สนุกเลยนะครับเพราะมีไซส์ตึงๆให้เล่นได้โดนนะฮะ แล้วกลับไปทำอาหารด้วยนะครับ แล้วก็ น่าจะยังมีเหลือนะผมว่า มันมีอยู่แล้วแหละเพราะผมปล่อยไปด้วยแล้วก็ที่หลุดไปด้วยนะฮะ ก็ไว้มีโอกาสจะกลับมาลองซ้ำดูอีกนะฮะ เดี๋ยวอาจจะชวนเพื่อนๆมาด้วยนะครับเพราะว่า มาเหมือนเรามาสำรวจดูนะฮะเพราะว่าน้องโบ๊ทที่อยู่ที่นี่นะฮะเขาบอกไปนะครับว่ามีคนมาตกปลากระสูบนะฮะ แล้วเขาได้กันนะครับก็เก็บกันไปหลายตัวก็เลยลองมาดูนะครับ โอเคครับผม นี่นะครับปลาพวงของผม <laughs> พวงแรกในชีวิตนะฮะ ไม่เคยเอากลับบ้านนะครับ นี่ครับ เป้งๆกันเลยนะฮะ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับผมจะไปไหนนะฮะก็ลอง ดูกันนะฮะอาจจะไปช่อนหรือกระสูบเนี่ยนะครับผมก็มีอยู่แค่สองอย่างเนี่ยฮะ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ